สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พามาชมเพิ่นลงแหเนาะค่ะ ตึกแหลงปลาหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะคะ อ้าพี่น้องค่ะ งานนี้งานใหญ่แฮงเนาะค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งคน ป๊าด มือเซียนมือหาอยู่หากินทั้งนั้นเลยนะคะ เบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะคนเบิ่งติล่ะ ในฝั่งก็หลายเนาะค่ะตึกในฝั่งก็หลายนะจ๊ะ ในฝั่งก็บัตรสองร้อยนะคะ อ่าที่เพิ่น ลงแพเนาะทางกลางค่ะจะ บัตรละสี่ร้อยต่อคนนะคะ ในฝั่งสองร้อยต่อคนนะคะ ป๊าดพี่น้องค่ะ อลังการแฮงพี่น้อง คนอีพ่ออีแม่คนป๊าดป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 าดเพิ่งเห็นครั้งแรก จุดเตือไปเบิ่งหลายที่แล้วเนาะจะบ่คนจะบ่หลายปานนี้เนาะเดี๋ยวนี้คนหลายอีหลีพี่น้องค่ะ นี่ติล่ะ ป๊าดพี่น้องค่ะ นี่ติล่ะพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ย ซูมให้เบิ่ง ซูมให้เบิ่งค่ะ เห็นติล่ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันมีผู้ได้ปลาเนาะค่ะ ยังบ่มีผู้ได้ปานใดเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ